สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ
โอ้ค่อยเดี๋ยวว่า
ตอนนี้ใครมั่งจะไปเที่ยวบึงโขงหลง
จากเหลียวแต่ว่าว่าไปกันหลายคนอยู่ว่าซั่นไม่คนได้ขึ้น รูปไปนะนั่นเดี๋ยวมันชอบไป
ไม่บอกว่าไปแล้วบอก
ป้าดาไปไหม
ว่า
ป้าดาไปเที่ยวเถอะ
ลุงให้ไปนะ
เออเพราะป้าดาอยู่แต่ นี้อยากให้ไปเที่ยวบ้าง
นี่ไงคนสาวแขกเด้บ่ไปบ่สาวแขก
สาวแขกว่าไป
สุดเอาผ้าถุงก็ได้
ผ้าถุงที่นั่นก็มี
คุ้มโป่งเลย
บอ
กางเกง
โป่ง
ฮะ
คุ้มโป่งเลย
ไปตีโป่ง
เออ ไปตีเลยสาวสาวเอ้ยสาวสาว
แมน
ไปตีโป่งไปตีโป่ง
ลงใส่กางเกง
อืม
ไม่ใส่อะไรเขาก็ให้ลง
ก็ได้
จอด
เพราะว่ามันไม่ใช่สระว่ายน้ำ
ยกเว้นอย่าใส่ชุดวันเกิด
มันไม่ใช่สระว่ายน้ำลงได้
ไป
ได้หมด
ไปสุดดีดีวะ
นุ่งตีโป่งไปเลย
โอ้อันนี้อันนี้คือรอรถกันอยู่เนาะอายายสมอนไม่ได้ไปบอก
ผมอาบผมไม่ได้อาบแดดนะครับผมไม่ได้ฟอกสีผิว
ไปยายหมอนนะ
ไปยายหมอน
โอ
ก็อยากไป้อยู่แต่คนพาไปเป็นไข่
เอาก็ลุงไงลุงชวนอยู่
เอาลุงไปกับลุง
ขึ้นรถลุงพลเลย
ไปแล้วขึ้นรถใคร
ขึ้นรถลุง
รถลุง
กลัวเต็ม
เนาะ
เป็น
หลังคาก็ยังว่าง
โอ้
เออโอ้ร้อนร้อน
ทำไม
ใช่ไปเลยบึงโขงหลง
ร้อน
เหรอ
น่ะ ร้อนอย่างนี้เล่นน้ำโอ้โห แต่ค่อยนะมันไม่ไหวแล้ว
หลังคาห้ามขึ้นเนาะ
ไม่ชอบไป
ลูกขึ้นแต่หัวเรือ
โอ้ร้านกาแฟสวยมากอู้
ไปไม่ได้มันเหมื่อยไม่ชอบไป
โอ้
นี่ไง
ชอบอยู่
รถคันนั้นก็ออกมาเจ๊
เสาวรสโซดา
โอ้
นี่นะเอฟ
มิซูก็ออกอีกหนึ่งคันครับ
ซีเอ้ยนะคะ เสาวรสโซดาอร่อยมากเลยนะคะท่านใดต้องการสั่งก็
อืม
ไปแล้วนะครับนุ่น
มีเอสเปรสโซ่กาแฟ
ฮะ
อา
อะไรนะไม่ใช่น้องมนต์ล่ะคะ
อเมริกาโน่ อเมริกาโน่ยูสุ
น้องมนก็รอแล้วเหมือนกัน
คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่า
รอตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
เออ
ผมก็ออกมาดูว่าลุงไปหรือยัง
นมเย็นชาเขียวและ
เออ
เพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวลุงไปค่อยไปรับพี่มนทีเดียว
ชามะนาวชาดำชาไทย โกโก้นะคะ
อืม
สาปานพร้อมตลอดใช่ไหม
แดงชมพูแดงมะนาวโซดานะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำนะ
ก็อย่าลืมสั่งซื้อเด้อนะคะ
ไปไหม
อ่ะโอ
แอนพร้อมตลอด
ถ้าแบบลุงไม่มีใครขึ้นก็จะไป
้ ไทยบ้านนอกเตรียมพร้อมแล้วไป
ไปแล้วนู่น
ลุงจิมนั่ง
แล้วนุ่น
โอ
กับไทยบ้านนอ้กเลยเหรอ
พร้อมก็ขึ้นเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีใครไปก็ไป
นี่ค่ะ
เป็นเพื่อนลุง
ไปเลย
นี่ค่ะ
ไปไหนครับเนี่ย
ไทยบ้านนอก
ไปไหนครับ
เด้อ
โทรไปหาเจ้าอาวาส
เนี่ยต้องให้สาวแขกไป
มันไปไทยบ้านนอก
อืม
เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวเลย
เบนก็ไปไม่เบนก็น้องเบนด้วย
น้องเบนเขาเก็บเสื้อผ้าแล้ว
อืม
อันนี้อันนี้จะไปส่งคน
เอาอะไรไปบ้างที่ไปเที่ยวนี่นะ
เอาเตรียมเงินเตรียมเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนแค่นั้นแหละค่ะมีเงินไปแค่นั้นแหละแม่
ค่ะ
แล้ว
ไม่ต้อง
อืม
ก็ไป
เอาอะไรไป
เรือ
มันไม่มี
ถ้าเป็น
กระเป๋า
เสื้อไปเปลี่ยน
ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนฟอมมี่
ไม่ไปกระเป๋าแห้ง <laughs> ตอนนี้
ก็ไม่น่าจะไม่ลงแล้วเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรไป
ค่ะสวัสดี
พี่ลาวันล่ะ
อ่า
ไปแต่ถ่ายเขาถ้าไปก็
พี่ลาวันไปไหน
เออ
พี่ละวัน
อ๋อคือป้าอ๊อฟเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไม่รู้ เตรียมแต่กระเป๋าเลยละ
ไปแล้วต้องลงเด้อไปแล้วต้องได้ลงเพราะว่ามัน
อืม
ไปก็ต้องมีเสื้อผ้าอีกที่
สนุก
เจ้ไปบ่
นู่น
มันก็
ก็น่าลงอยู่ดอกมันเย็น
ก็เลยไม่ได้ไปวันนี้
อืม
อ้าวเห็นสะพายกระเป๋าแล้วนี่
พายอยู่แต่ไม่ได้ไปวันนี้
เมื่อวานนี้ถึงไหน
มันเย็น
เพราะว่าเคยไปแล้ว
ถึงกัน
อ
วันวานนี้ถึงไหนืถึงกันใจเกินร้อย
ม เอาเคยไปแล้วเหรอ
แ
เคยไปแล้ว
ไปมาแล้ว
ม่ทินไปแล้ว
โอ้ ยไม่เจอจะโดนเทตั้งสองครั้ง
ไปขี่อะไรก็ไม่รู้
อ้าว
โดนเท
อ๋อ ไปด้วยกันเนาะ
อืมไปด้วยกัน
อืม
ไปจากวันที่มาเดิมไง
แม่แม่ดาฟันหายเลย
ค่อยนะ
ได้เดือได้ได้ลงไป
อ่า
แล้วก็ยิ้มเล่นนะครับแซวเล่น
แล้ว
แอดมินมาหรือยังบัดนี้นะ
ยัง
แกให้แกได้เมีย
โอ้ยังไม่ไปหรอก
ค่ะแล้วจะไปตั้งหากก็ตามตูดไปมั้ง
ขันนะครับ
น่าจะรอมั้ง
นั่นเห็นมาผมไปผมแกลง
นี่แอดชัยก็นะคะ
เราไปพร้อมกันนู่นแหละ
ไป
ค่อยไม่ได้ไม่ได้ไปหรอกเพราะว่า
ข้างหน้าเป็นศาลาสอง
อืมถ้าเต็มก็คงไม่ได้ไป
ถ้าไปค่อยก็ไม่ได้เล่นน้ำ
แล้วก็
เพราะว่าป้าก็เป็นห่วงเนาะ
ตอนนี้ก็ชุมนุมที่จะไปบึงโขงหลงนะคะ
ใช่ป้าเป็นห่วงเนาะ
ป้าเป็นห่วงว่าค่อยอ่าค่อยเป็น
นู่นรถจิมรถลุงจิมกับรถไทย
น้องๆก็
สุขภาพ
บ้านนอก
ไปใช่ไหม
ไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนอื่น
แบก
เตรียมแล้วโดน
เขา
ป้าเป็นห่วง
ก็เลย
สองหนุ่ม
สุขภาพนั่นแหละป้าก็เลยไม่อยากจะให้ลงแต่
เออป้าก็เลยเป็นห่วงสุขภาพ
สองหนุ่มไปแล้ว
จริงๆแล้วไม่ได้ลงได้เนาะ
อุ้ยลงได้แต่เห็นไหมวันนั้นอ่ะเวลาลง
อืม
อันในรถลุงพันธุ์ก็ว่างจังเลิกที่ภาษีไปก็ขึ้นเลย
แล้วพอตอนตอนทำเนี่ยมันทำได้แล้วตอนกลับมาตอนเย็นเห็นไหมค่อยเหนื่อยแล้วค่อยลุกไม่ขึ้นอ่ะ
ไปได้ อืม
อืมนั่นแหละ
นั่นแหละวันนี้ยิ่งแดดเนาะ
อืมวันนี้ยิ่งแดด
วันนี้อากาศยิ่งแดดร้อนนะคะ
ลุงพันธุ์ก็ว่างนะยายหมอนเอ้ย
ตอนตอนเล่นมันเล่นได้แต่พอเล่น
เล่นได้เนาะตอน
อืมดิ
แล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วป้าก็เลยเป็นห่วง
เล่น จริงๆป้าก็เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนั่นแหละ
ถ้า อุ้ยถ้าป้าไม่ห้ามเนาะค่อยลงมาเล่นนะแล้วไม่รู้ว่าจะเหนื่อยขนาดไหน
นู่น
นี่แหละแม่ป้าก็เป็นห่วงเลยเป็นห่วงสุขภาพ
โอ้
ว่านี่มัน
ค่อยเหมือนไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่น
โอ้ยโหนมาถึงกัน
มันร้อนจริงๆเนาะเพราะว่า
ไง
จะละถ่ายไปสำลือ
ตอนนี้หน้าร้อนเราก็เล่นน้
อืม ใช่
โอ้
ร้อนร้อนแบบนี้ไปโตดน้ำต้วมต้วมโอ้ยสาปานเอ้ย
ย่าไปอยู่บนย่า
ำอยากได้อะไรเนาะ
เออ
โอ้ย่าไม่ไป
อ๋อ กินชวน
เอ
กินชวนแล้ว
อย่าไม่ไปบ่
จริงอยากได้อะไรเน
ชวนสวแล้ว
โดดน้ำเผื่อหน่อยเด้อ
าะ เห็นแต่มือนะคะ
โอ้จักได้ไปว่าได้ไปได้พอก็ว่าไป
สอสอก็สาวสาว
<laughs>
ย่าหนีไปเลยจ้ะ
อืม
โอ้ข่อยบ่ไปแล้วข่อยบ่กระเป๋า
โอ้ยจนฮอด
นี่นะคะส
แห้ง
ตัดเรา
สก็รวมตัวกันอยู่นี่นะคะ
แปดนาทีพอดี
แอนค่ะ
นี่จะหวดแล้วเนาะ
ถ่ายกลางแดด
เราก็รวมตัวกันอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ
ไม่
อ๋อย่าหนิง
อ้อมไป
ย่าหนิง
อะไร
มันกัดกินที่นางยม
ลุงจิม
โอ้ยใช่ใช่ใช่ลืมเป๊ะเลย
ฟ้องไปแล้วบ่ลงจิ๋ม
โอ้
ไปอยู่บนนั้น
เปรี้ยวน่าจะไม่นุ
อืมไปได้
เปรี้ยวไปได้บ่
ไป
ไปเนี่ยเราอุ้มน้องเนาะ อืม พาน้องแอดมินไปเที่ยว
อืม
กับน้อย
ลุงก็ถามว่ารถไปกี่คัน
นี่เด้ไทยบ้านนอกก็ไม่มีใครขึ้นนั่นน่ะ เต็มว่าท่านเต็ม อืม
รถไทยบ้านนอกกับของลุงจิม
น้องจิมเพื่อนไม่เอาไปหรอก
เตรียมตัวที่จะไปกันตอนนี้ อ่า
เดี๋ยว มานั่งกับน้องนี่ละให้ไม่ใช่นี่ไปนั่งกับลุงพัน เออ มานั่งกับน้องข้างนอกสิเพราะว่ามันเหลือที่เดียว เจ้าไปนั่งกับพ่อใหญ่พันเด้อ
ไปแล้วลุงพาเด็กๆไปเล่นน้ำบึงโขงหลงแล้ว อ้าวออกไปแล้ว ออกไปแล้ว นี่รถลุงไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว แอดมินน้อยก็จะไปนะคะ ไปแล้วนะคะตอนนี้ นะคะ ไปบึงโขงหลงไปเที่ยวแล้วเราไปส่งก่อนนะคะ ย่าไม่ได้ไปนะคะไปส่งก่อนนะคะ แอดมินน้อยไปแล้ว ไปแล้ว
สนุกสนานนะคะเล่นน้ำนะคะ
อืม ลุงพา
แดดร้อนๆแบบนี้เนาะก็ไปหาเล่นน้ำนะคะ
แอดมินพายูทูบเบอร์พาน้องๆไปเที่ยวบึงโขงหลงเล่นน้ำนะคะร้อนนะคะ อ่ะนี่ไปรถตู้ลุงนะคะ
แวะเข้าร้าน
ใบบุญนะคะ ไปแล้วนะคะ เอาจะกลับรถไปทางด้านไหนเนาะ มีรถลุงนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามติดตาม
ลุงก็จะไปแล้วนะคะทุกคน
ฝากผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตน
มีรถลุงใบบุญนะคะ แล้วก็รถลุงพันธุ์นะคะ อ่า จะไปกันสองคันสามกับรถแอดชัยนะคะแอดชัยก็คงไปรออยู่ที่นู่นแล้วแหละ ก็คงไป ด้วยกันนะคะ ส่วนสวนะคะ สวสสอยู่เฝ้า ลานปู่นะคะ อืม
ร้อนนะคะ ร้อนจริงๆเลยนะคะนี่ลุงก็เดี๋ยวรอนะคะพี่แอนนะคะไปตามลูกมานะคะแล้วก็
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ